สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบผม NutYo ใน Summoners War Sky Arena ครับ และในวันนี้ก็เป็นช่วงรีวิว monster นั่นเองครับผม เป็น monster ตัวเก่าแต่ว่าถูกปรับใหม่มา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่เคยปั้นเลยนะ เพราะว่าผมไม่ชอบ skill มันครับผม แต่ตอนนี้ปรับมาใหม่กลายเป็นมือวางระเบิดที่แข็งแกร่งมากๆ ตายยากแล้วก็น่าใช้งานมากๆครับ นั่นก็คือเจ้าโจ๊กเกอร์น้ำนั่นเองหรือว่าพี่ SIAN นะฮะ อันนี้ใส่คอร์สด้วยแบบ เหมือนแกมบิดเลยนะฮะจาก X-Men ก็จะเป็นยังไงจะใช้งานยังไงใส่ rune ยังไงเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ก่อนละกัน แล้วก็มาพูดถึงเรื่อง rune ว่าทำไมใส่แบบนี้นะฮะ สำหรับพี่ SIAN หายไปไหนแล้วเพิ่งปั้นมาอยู่ตรงนี้นี่เองครับผม ก็จะเป็น monster สาย Attack ที่มีค่า Attack สูง ค่า HP สูงนะครับผม แต่ว่าพวกค่า Def เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย นะฮะอันนี้คือ stat เนื่องจากเป็นตัววางระเบิดก็ต้องเน้น Attack เยอะๆนะฮะ สำหรับ skill แรกครับท่า Flying Card คือท่าปาไพ่นั่นเอง ก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดห้าม heal 70% ครับเป็นเวลา 2 turn แต่ถ้าอัพ skill เต็มก็จะได้บวกเพิ่มอีก 15% ก็จะกลายเป็น 85% นะฮะ ส่วนท่าที่ 2 ครับ จากตอนแรกเป็นท่า Surprise Box หรือว่าท่ากล่องโง่ๆที่มันจะสุ่มแบบ Chancing สุ่ม stun สุ่ม slow กลายเป็นท่า Surprise Bomb เป็นการวางระเบิดนะครับ โดยจะวางระเบิดไปที่ศัตรูทุกตัว แล้วก็ระเบิดจะมีเวลาอยู่ 2 turn ก่อนที่มันจะระเบิดนะฮะ แล้วก็จะได้ค่า accuracy เพิ่มอีก 50% ในการวางระเบิดด้วย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยทำ accuracy ไว้ประมาณ 50 ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ ส่วนท่าสุดท้ายครับ เป็น passive skill ที่เหมือนเดิม เหมือนที่ตอนแรกมันกำเนิดมา มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือ revival magic ก็คือถ้ามันตายเนี่ย มันจะเกิดใหม่ 1 ครั้งพร้อมกับ buff อมตะ แล้วก็ buff immunity 1 turn นะครับ แล้วก็เกิดมาพร้อมกับเลือด 25% นั่นเอง มี cooldown skill อยู่ 5 turn ก็บอกว่าถ้าเกิดมาแล้วแล้วเราไป re skill ให้มันใหม่เนี่ย มันก็จะตายได้อีกอะไรแบบนี้นะ ส่วน lead skill ก็จะเป็น เพิ่มค่า HP ในการลงดัน อันนี้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ เนื่องจากมอนตัวเนี้ยผมว่าเหมาะกับการเล่นใน PVP มากกว่านะฮะ ค่า Awake ก็ถ้าเรา Awaken แล้วจะได้ skill 3 ขึ้นมา ส่วนเรื่อง rune นะฮะ ก็ถ้าจะให้ผมแนะนำคือใส่ Fatal ก็ได้ หรือว่าจะใส่ เป็นเซตผสมแบบผมก็จะมีทั้ง Will Shield แล้วก็โฟกัสเพราะว่าเราต้องการค่า Accuracy อยู่ประมาณ 3 40 50 อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ นี่ ผมก็ใส่เป็น Will Shield แล้วก็โฟกัสนั่นเอง แต่ถ้า อยากให้มันแรงๆไปเลยก็เป็น Fatal กับ Will นะฮะ ต้องมี Will ไว้ด้วย เพราะว่าจะได้ไม่โดน re skill นั่นเอง นี่ใส่ Attack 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 ล้วนเลยนะครับ เนื่องจากว่าต้องการค่า Attack สูงๆ เพื่อไปวางระเบิดจะได้แรงๆ นี่ status ของผมก็ได้ Attack ประมาณ 2,001 คิดว่าถ้าใส่ Fatal เนี่ยน่าจะได้แรงกว่านี้นะครับ อาจจะทำได้ประมาณ 2,500 ก็ได้นะฮะ ไปสำหรับการใช้งานครับ เดี๋ยวผมจะไปลองระเบิด test ระเบิดให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นยังไง เริ่มจาก test จากในไฟมอนแล้วกัน นี่ผมเพิ่งปั้นเสร็จเลยนะ เอาแบบว่ามี buff ดาบแล้วก็ไม่มี buff ดาบ ไปกับ Oracle เลยแล้วกัน แล้วก็ถ้ามี buff ดาบด้วยก็จะเอาจินไปเร่งดีไหม ถ้าจินไปเร่งมันจะตายก่อนนะดิ เอาตัวอะไรไปเร่งดี กูเจิ้งอยู่ไหน เอากูเจิ้งไปแล้วกันนะ ช่วยโปรโมทน้องคีตะเทพีซะหน่อย เฮ้ยใจเย็น ได้ระเบิดมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองระเบิดดูเลยนะว่า ความแรงตอนที่มี buff ดาบเท่าไหร่นะ Oracle จะไม่วาง ฟาร์มเขาให้ 25,000 ประมาณ 26,000 นะฮะ
Wow.
เดี๋ยวเราจะลองวางแบบ ยังไม่มา skill จะ cooldown อยู่ที่ประมาณ 4 turn นะ อันนี้แบบไม่มี buff ดาบแล้วกันอะ Surprise Bomb จึม ประมาณ 16,000 นะครับ ถ้าไม่มี buff ดาบ ถ้ามี buff ดาบก็จะประมาณ 26,000 แรงขึ้นมาอีก 10,000 เลยทีเดียว แล้วก็สังเกตแล้วก็คือมันก็วางติด ก็ค่อนข้างโอเคนะ มันก็ขึ้นอยู่กับค่า accuracy แล้วก็ค่า rate ฝั่งตรงข้าม แต่นี่เรามา test กับในไฟมอนนะครับ มอนน่าจะไม่ค่อยมี rate เท่าไหร่ อันนี้จะเป็น damage คร่าวๆ เดี๋ยวเราจะไปลองดู damage ใน arena นะฮะสำหรับใน arena เราจะได้วางไหมเนี่ย <laughs> อยู่สูงเกินไปนะ อันนี้อาจจะได้วาง เดี๋ยวเราลอง test ดูแล้วกัน ผมก็จะไปกับทีมที่ล้างระเบิดก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าจะวางอาร์คตายหรือเปล่า กลัววางไม่ติดด้วย โห โจ๊กน้ำเพิ่งปั้นมาหายไปไหนแล้ว เจอแล้ว ก็จะเอาเป็นทีมแบบนี้ไปละกันนะครับ กูเจิ้งเพื่อ buff ดาบนะ ก็ Surprise Bomb หมอก็ให้วางแมวไม่ติด มาดูใน arena จะระเบิดได้เท่าไหร่ ดูไม่ทันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากัน ตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วฮะ ระเบิดไม่ได้โดนชุบแน่นอน แล้วก็ วางระเบิดใส่น้องแมวไว้ก่อน โอ้โห โอ้ติดห้ามฮิวโชคดีไป นี่ไง น่าจะวางระเบิดได้อีกรอบแล้วฮะ อุ้ยแมวก็ยังไม่ตายด้วย เราจะวางไปที่ น้องก่อน แล้วก็ปั่นให้ตาย อ่ะ คือมันก็เป็นเอามาแทนตัวระเบิดตัวอื่นได้ครับ เป็นเหมือนทีมระเบิดนั่นเอง แล้วทำไมน้องแมววางไม่ติดเนี่ย ฮัลโหล ต้องระเบิดครับ ไม่งั้นเดี๋ยวออราเคิลมันล้าง แต่ปัญหาคือเราจะ ฆ่าน้องเหมียวยังไงนี่ ได้ใช้ passive skill โชว์แล้ว <laughs> ตายแล้วเกิด โอ้โห ยังจะอุตส่าห์ critical อีกนะ เนี่ย ตายแล้วเกิดได้หนึ่งที หมดแล้วจ้า เรียบร้อยฮะ สำหรับ Special League ครับ ครั้งนี้เป็น 4 ดาว ดู replay ที่ผมเล่นไว้แล้วกัน 4 เกม อันนี้เกมแรกผมไม่ได้เอาลง อันนี้เกมแรกที่เอาลงนะครับ เจอกับทีมจากบูม อ้าว เวอร์ชัน different โอ้ เวอร์ชัน different ครับเพื่อนๆ <laughs> อย่างวะ งั้นก็เล่นสดเลยแล้วกันนะฮะ โดนสดไป มันเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้พอดี โห เอ้ย อุตส่าห์เล่นเอาไว้นะ มาดูว่าเราจะหยิบโจ๊กน้ำในสถานการณ์ไหนแล้วไปกับทีมประมาณไหนนะฮะ อันนี้เขาได้ first pick ก่อน โอ้เขาแย่งพินลมเราไปแล้ว จริงๆแล้วผมจะพยายามเล่นทีมถึกๆเข้าไว้นะฮะ ถ้าเล่นกับโจ๊กน้ำ แต่เดี๋ยวผมจะเอา buff ดาบไปด้วยละกัน ให้เขากลัวเล่นนะ โอ้คาวเกอร์ ตอนนี้เราจะ หยิบ นี่ได้ฮะ แล้วก็จะหยิบโจ๊กน้ำมาเลย บังคับให้เขาเอา immunity มานะ โอ้เขาไม่เอา immunity มา เขาไม่เอา immunity มา อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไป อีกตัวดี โอ้เอาผัวมาครับผม เพราะฉะนั้น ถ้ามีผัวลมอยู่ด้วยเราอาจจะได้ หลับยาวๆนะครับหลับเต็มตื่น แต่จริงๆเราก็ ไม่ต้องกลัวก็ได้นะเอาแวมไปดีกว่า ลองดูฮะแล้วเราก็จะแบน เหมียวไปฮะ ไม่รู้ว่าจงน้ำจะได้เล่นเปล่าอุ้ยได้เล่นด้วยเขาก็จะหลับเราเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ ผมว่าน่าจะได้วางระเบิดสักรอบหนึ่งแหละ หลังจากนั้นจะโดน control หรือตายไปก่อนก็รอดูกันนะ รุนแรงเหลือเกิน อุ้ย ตายเลยฮะ ผมไม่น่ารีบฮิวเลยน่าจะนี่ไปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวโจ๊กเราจะเร็วกว่าชาวบ้านเขา โอ้โหรับโม โอ้อย่างน้อยผมก็ได้ระเบิด2ตัวนะเนี่ยตอนนี้ ไอ้ตัวนี้น่าจะยิงมา โจ๊กเราจะได้วางบอมวางให้ติด หมับเข้าให้ แล้วโจ๊กก็จะหมดหน้าที่แล้วนะ <laughs> เราก็จะปล่อยให้น้องตายไป เราก็จะ โอ้ โอ้ บอโอ้โห ไม่แตกนะฮะ น่าเสียดายจริงๆ โอ้ยโดนเคาน์เตอร์ <laughs> แย่แล้ว แวมเคาน์เตอร์หน่อย โอ้โหเขาไม่ยิงแวมเราเลย โอ้ยระเบิดแรงไม่พอ แรงไม่พอ โอ้ยโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วฮะ เราจะต้องฆ่าไปก่อนนะ เผื่อมีลุ้นชนะอยู่
ว้าว
โจ๊กเราเมื่อกี้เราโดนแบนไอตัวดาบไปนะ ก็เลยทำให้แบบ อดทนไว้อย่าเพิ่งตาย โอเค ไม่ตายนะ ฮิวตัวเองก่อน เราแวม เร่ง น่าจะหลับได้อยู่ สวย น่าจะ Turbulence ใส่หรือเปล่า อ๋อ มันชื่อท่า Airbender ฮะ ตาย ผมจะต้อง ฆ่าน้องก่อนเลยฮะ เชรด ฆ่าไป เอาละ สถานการณ์ตึงเครียด ต้องกลางไปก่อน <laughs> นี่เราจะมารีวิว โจ๊กน้ำแต่กลายเป็น เกมนี้น้องวูฟน่าจะเอาเรื่องอยู่ฮะ เรียบร้อย <laughs> ส่งอีโมจิไปก่อน <laughs> โอเค และนี่ก็คือโจ๊กน้ำโฉมใหม่หลังจากที่ปรับ balance patch มานะครับผมก็เป็นมอน4ดาวอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นน่าปั้นเลย เป็นตัวระเบิดที่ตายได้1ครั้ง เพราะฉะนั้นก็ลองเอามาปรับมาใช้ดูแล้วกัน ใน arena ก็เป็นทีมระเบิดได้ เรียง speed ดีๆครับผม ให้ตัวลบ buff หมู่ออกไปก่อน แล้วก็ตัว buff ดาบเราตาม แล้วก็จะมี โจ๊กวางระเบิด แล้วก็จะเป็น Oracle ลมระเบิดตามก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเล่นใน RTA ก็อย่างที่เห็นเลยพยายาม save มันไว้ หมายถึงว่าถึงมันตายไปแล้วเนี่ย ตัวในทีมเราก็ต้องแบบ ยืนรอระเบิดมันระเบิด แล้วก็ไล่เก็บได้นะครับผม อย่างเมื่อกี้ผมก็จะเอาวูฟไล่เก็บได้ จริงๆแล้วอาจจะสลับไปเป็นแมวมืดลงแทนแวมอะไรเงี้ย แล้วแต่สถานการณ์ แต่เมื่อกี้เขาแย่งเลือกไปนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับพี่ SIAN ละกัน นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวของผมยังไงก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ